ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตอนที่หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เพราะมีแม่และพ่อ เราจึงมีโอกาสร่วมกันเจริญกุศล เพื่อความประเสริฐในศาสนาของพระชินเจ้าพระองค์นั้น ขณะนี้เราร่วมกันศึกษาในเรื่องเกี่ยวกับขันธ์ห้า ซึ่งได้รวบรวมโดยสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ ปอ ประยุตโต ในช่วงบันทึกพิเศษท้ายบทนะคะ และขณะนี้ได้ศึกษาไปแล้วในเรื่องของรูป เวทนา สัญญา และกำลังศึกษาในสังขารขันธ์ ซึ่งคือเจตสิกทั้งหมด ห้าสิบ ตัวนั่นเองนะคะ อันประกอบด้วยอัญญสมานาเจตสิก อันประกอบด้วยสัพพจิตตสาธารณเจตสิก หากแยกเวทนาสัญญาออกไป ก็จะเหลือแค่ห้าอย่างนะคะ ก็คือผัสสะเจตนา เอกคตา ชีวิตตินทรีย์ และมนสิการ ส่วนปกิณกะเจตสิกนั้น ก็คือเกิดกับจิตได้ทั่วๆไป ทั้งฝ่ายดีและฝ่ายชั่ว แต่ก็ไม่ตายตัว มีอยู่หก คือ วิตก วิจาร อธิโมกข์ วิริยาปีติ ฉันทะ ส่วนในอกุศลเจตสิกนั้นเนี่ยมีอยู่ด้วยกันสิบสี่นะคะ ซึ่งได้ศึกษากันไปแล้วเช่นกันค่ะ ก็ทบทวนกันนิดนึง ประกอบด้วย หนึ่ง อกุศลสาธารณเจตสิก ซึ่งเกิดกับจิตที่เป็นอกุศลทุกดวง มีอยู่สี่ด้วยกันนะคะ คือโมหะ อหิริกะ อโนตตัปปะ และก็อุทธัจจะค่ะ ส่วนในข้อสองคือปกิณกะอกุศลเจตสิก ซึ่งเกิดกับอกุศลแต่ไม่ตายตัวทุกครั้งไป มีอยู่ด้วยกันสิบ คือ โลภะ ทิฏฐิ มานะ โทสะ อิสสา มัจฉริยะ กุกุจจะ ถีนมิทะ และวิจิกิจฉา ในหัวข้อที่สามของสังขารขันธ์นะคะ คือโสภณเจตสิก เจตสิกที่ดีงาม คือเกิดกับจิตที่เป็นกุศลและอัพยากฤตมีอยู่ด้วยกัน ยี่สิบห้า ค่ะ หนึ่ง โสภณสาธารณเจตสิก เกิดกับจิตที่ดีงามทุกดวง มีอยู่ สิบเก้า ด้วยกันนะคะ ซึ่งเพิ่งศึกษาจบไป อันประกอบด้วยศรัทธา สติ หิริ โอตตัปปะ อะโลภะ อะโทสะ ตัตระมัชฌตตา กายปัสสัทธิ จิตตปัสสัทธิ กายละหุตา จิตตละหุตา กายมุทุตา จิตตมุทุตา กายกัมมัญญตา จิตตกัมมัญญตา กายปาคุญญตา จิตตปาคุญญตา กายุชุกตา จิตตุชุกตา ซึ่งธรรมะทั้งหมดเหล่านี้ประกอบกับจิตที่ดีงามทุกดวง เราเห็นได้ชัดเลยใช่ไหมคะว่าจิตที่ดีงามแต่ละดวงนั้นอาจจะเกิดได้ ต้องอาศัยกำลังของเจตสิกมากเหลือเกินนะคะ แค่สาธารณเจตสิกที่เป็นโสภณะก็ถึงสิบเก้าดวงแล้ว และอัธยาศัยของบุคคลที่จะมีกุศลจิตเกิดขึ้นนั้น ต้องได้สั่งสมบุญมาเก่าก่อนนะคะ ที่สำคัญก็คือต้องมีปรโตโฆสะอันประเสริฐ นั้นก็คือการได้โอกาสฟังพระสัทธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาพร้อมกันนั้น ก็มีโยนิโสมนสิการบ่อยๆเนืองๆ จึงเป็นปัจจัยให้กุศลที่เกิดขึ้นนั้นมีกำลัง เนื่องจากมีปัญญาเกิดขึ้นในกุศลเหล่านั้นค่ะ แต่ขณะนี้เราได้ศึกษามาจนถึงคู่ของธรรมะหกคู่นะคะ คือธรรมะที่เป็นปัสสัทธิอันประกอบด้วยกายปัสสัทธิและจิตตปัสสัทธิ นั้นก็คือ ความสงบแห่งเจตสิกและความสงบแห่งจิตนะคะ ในคำว่ากายในที่นี้ก็คือเจตสิกนะคะ เพราะฉะนั้นเวลากล่าวในหกคู่นั้นจึงต้องเข้าใจให้ชัดเจนนะคะ แต่ที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือในธรรมะหกคู่นี้เราจะเห็นได้ชัดเลยว่าเป็นธรรมะที่เป็นปฏิปักษ์ต่อกิเลสที่ทำให้เจตสิกและจิตไม่เข้าไปสงบมีอุทธัจจะนะคะ ในที่นี้ก็คือกายปัสสธิและจิตตปัสสธิ ส่วนคู่ที่สองคือกายละหุตา จิตตละหุตา อันเป็นความเบาแห่งเจตสิกและแห่งจิต เป็นปฏิปักษ์ต่อกิเลสที่ทำความหนักใจให้แก่เจตสิกและจิต นั้นก็คือถีนมิทธะ ส่วนกายมุทุตา จิตตมุทุตานั้น เป็นธรรมะที่เป็นปฏิปักษ์ต่อกิเลสที่ทำให้เจตสิกและจิตแข็งกระด้าง เราก็คงพอจะตอบได้ใช่ไหมคะ ลักษณะของความแข็งกระด้างของจิตและเจตสิกนั้นคืออะไร ก็คือทิฏฐิและมานะค่ะ ในกลุ่มต่อมาคือกายกัมมัญญตา จิตตกัมมัญญตา ก็คือความควรแก่การงานของเจตสิกและของจิตมาคู่นี้เป็นปฏิปักษ์ต่อกิเลสที่ทำให้เจตสิกและจิตมิให้ควรแก่การงาน มีนิวรณ์ที่เหลือเป็นต้น นั้นก็คือกามฉันทะพยาปาทะวิจิกิจฉาค่ะ ส่วนกายปาคุญญตา จิตตปาคุญญตานั้น คือความคล่องแคล่วแห่งเจตสิกและแห่งจิต เจตสิกทั้งสองดวงนี้เป็นปฏิปักษ์ต่อกิเลสที่ทำให้เจตสิกและจิตอาพาธ คือมีความไม่มีศรัทธา ในเรื่องของศรัทธานั้น น่าสนใจมากเลยนะคะ มีอยู่ด้วยกันถึงสี่ประการด้วยกันค่ะ หนึ่ง อาคมศรัทธา คือศรัทธาที่ติดตัวมาแต่เกิด ได้แก่ศรัทธาของพระสัพพัญญูโพธิสัตว์ ดังมีหลักฐานปรากฏอยู่ในอรรถกถาปัญจกนิบาตนะคะ ว่าศรัทธาของพระสัพพัญญูโพธิสัตว์ ชื่อว่าอาคมศรัทธา เป็นศรัทธาที่มาแล้วจำเดิม แต่อภินิหารหรือเรียกง่ายๆว่าเป็นศรัทธาที่ติดมาตั้งแต่เกิดนั่นเองค่ะ สอง อธิคมาศรัทธา คือศรัทธาที่เกิดขึ้นพร้อมกับการบรรลุมรรคผล ได้แก่ศรัทธาของพระอริยสาวกทั้งหลาย ซึ่งก็มีหลักฐานอยู่นะคะ สาม โอกัปปนะศรัทธา คือศรัทธาที่หยั่งลงในพระรัตนตรัย โดยไม่หวั่นไหว ความเชื่อความเลื่อมใสที่หยั่งลงในพระรัตนตรัย คือพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ โดยไม่หวั่นไหว ชื่อว่าโอกัปปนะศรัทธา ในอรรถกถาสัตตกนิบาตได้กล่าวอธิบายไว้ว่า ศรัทธาที่เชื่อต่อผลแห่งบุญ มีทานศีลเป็นต้น แล้วลงมือทำบุญ มีทานเป็นต้น ชื่อว่าโอกัปปนะศรัทธานะคะ ในข้อสี่ ปสาทะศรัทธา คือศรัทธาที่เกิดขึ้นด้วยความเลื่อมใสในสิ่งที่ควรเลื่อมใส นั้นหมายถึงพระรัตนตรัย ในกรรมและผลของกรรมค่ะ คิดดูสิคะว่าในเจตสิกที่เป็นฝ่ายกุศลที่เป็นคู่เหล่านี้มีความสำคัญมากเหลือเกินนะคะ ด้วยเหตุนี้นะคะ กว่าเราจะมีโอกาสเกิดเป็นมนุษย์ อันมีรากฐานที่สำคัญในกุศลต่างๆ โดยต้องมีศีลรองรับในกุศล โดยเฉพาะในเรื่องของทานเป็นต้นนั้น จึงเป็นเรื่องไม่ง่ายเลยนะคะเพราะว่าจะต้องมีเจตสิกเป็นคู่คู่เหล่านี้เกิดขึ้นในบุคคลที่เป็นอดีตเป็นปัจจัยให้มีกุศลธรรมทำกุศลต่างๆ จึงเป็นที่มาของเราทั้งหลายที่ได้โอกาสเกิดเป็นมนุษย์และได้พบพระพุทธศาสนามีศรัทธาตั้งมั่นในพระรัตนตรัยเกิดขึ้นค่ะส่วนในคู่ต่อมาคือกายุชุกตากับจิตตุชุกตานั้นคือความซื่อตรงแห่งเจตสิกและแห่งจิตนั่นเองนะคะ เจตสิกทั้งสองนี้นะคะเป็นปฏิปักษ์ต่อกิเลสที่ทำให้เจตสิกและจิตคดโกงมีมายาความเจ้าเล่ห์และสาเถยยะคือความโอ้อวดจากการที่เราศึกษามาจนถึงตรงนี้นะคะเราจึงเห็นได้ชัดเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะว่าลักษณะของกุศลนั้นจะเป็นสิ่งที่ไม่โอ้อวดไม่เย่อหยิ่งไม่กระด้างไม่มีมายาเป็นผู้ตรงและเป็นผู้ที่อ่อนโยนเพราะธรรมะทั้งหกคู่นี้เองนะคะที่เป็นปัจจัยกำจัดกิเลสอกุศลไม่ให้เกิดขึ้นไม่ว่ากุศลนั้นจะเป็นกุศลที่ประกอบด้วยปัญญาหรือไม่ประกอบด้วยปัญญาค่ะนี้เป็นอีกสิ่งหนึ่งนะคะว่าเมื่อไหร่ที่เรามีความรู้สึกตัว ขณะนี้จิตกระด้างขณะนี้มีมายามีลักษณะอยากอวดซึ่งลักษณะเหล่านี้ไม่ใช่ลักษณะของกุศลลักษณะเหล่านี้เราพอจะสังเกตได้ด้วยตนเองนะคะที่เกิดขึ้นในจิตของเราค่ะในการศึกษาโสภณเจตสิกในข้อหนึ่งที่เป็นโสภณสาธารณเจตสิกก็คงจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะก็มาศึกษาต่อในข้อสองคือปกิณกะโสภณเจตสิกซึ่งเกิดกับจิตฝ่ายดีงามแต่ไม่ตายตัวทุกครั้งมีหกคือสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะ รวมเรียกว่าวิรติเจตสิกสาม กรุณามุทิตาเรียกรวมกันว่าอัปปมัญญาเจตสิกสองและปัญญาซึ่งเป็นธรรมะตัวสุดท้ายนะคะในกลุ่มของโสภณเจตสิกที่เป็นปกิณกะเราก็มาศึกษาทบทวนกันไปอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะคะ ในเรื่องของวิรติสามข้อแรกคือสัมมาวาจาเจตสิกคือการพูดชอบพูดสิ่งที่เป็นกุศลเว้นจากวจีทุจริตทั้งสี่มีอะไรบ้างตอบกันได้อย่างแน่นอนนะคะคือมุสาวาทพูดปดปิสุนาวาจาพูดส่อเสียดพรุสวาจาพูดหยาบคายสัมปปราปะพูดเพ้อเจ้อไร้สาระทั้งนี้ไม่เกี่ยวกับอาชีพนะคะทั้งหมดสี่ข้อนี้ต้องเว้นค่ะในสัมมาวาจามีสามประการด้วยกันข้อที่หนึ่งก็คือกถาสัมมาวาจาได้แก่การกล่าววาจาที่ดีมีศีลธรรมเพื่อหวังประโยชน์แก่ผู้ฟังเช่นเป็นครูอาจารย์สอนศิษย์เพื่อให้เขาได้รับประโยชน์เป็นต้น ในข้อสองเจตนาสัมมาวาจาได้แก่ผู้มีเจตนาในการสมาทานศีลว่าจะละเว้นวจีทุจริตมีการไม่กล่าวมุสาวาทเป็นต้นข้อสามคือวิรติสัมมาวาจาได้แก่การเว้นจากวาจาทุจริตทั้งสี่มีเว้นจากมุสาวาทปิสุนาวาทเป็นต้นในเมื่อมีอารมณ์ที่ควรจะล่วงปรากฏอยู่เฉพาะหน้า เขาเรียกว่าวิรามิตภวัตถุไม่มีความตั้งใจไว้ก่อนเมื่อประสบกับอารมณ์เฉพาะหน้าจึงต้องงดเว้นซึ่งในที่สุดนั้นวิรติสัมมาวาจานั้นจะต้องเกิดพร้อมกับมรรคนะคะข้อสองในวิรติทั้งสามข้อคือสัมมากัมมันตะเจตสิก คือประกอบการงานชอบการงานที่ไม่ทุจริตเว้นจากกายทุจริตสามมีฆ่าสัตว์ลักทรัพย์และล่วงประเวณีเป็นการกระทำปกติคือเป็นการทำงานปกติประจำวันไม่เกี่ยวกับอาชีพสัมมากัมมันตะมีสามประการนั้นได้แก่หนึ่งยถาพลังสัมมากัมมันตะได้แก่การกระทำการงานโดยชอบการงานที่ไม่ทุจริตมีการประกอบกุศลเป็นต้นตามกำลังของตนสองเจตนาสัมมากัมมันตะได้แก่เจตนาที่ตั้งใจสมาทานว่าจะละเว้นกายทุจริตทั้งสามคือมีการไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ล่วงประเวณีข้อสามวิรติสัมมากัมมันตะได้แก่การเว้นจากกายทุจริตทั้งสามมีเว้นจากการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์การล่วงประเวณีในเมื่อมีอารมณ์ที่ควรจะล่วงมาปรากฏอยู่เฉพาะหน้า หมายความว่าไม่ได้ตั้งใจไว้ก่อนว่าจะงดเว้น แต่มาประสบกับอารมณ์ จึงต้องงดเว้นเฉพาะหน้า ซึ่งที่สุดนั้นต้องเกิดพร้อมกับอะไรคะ มรรคนั้นเองนะคะ สาม คือสัมมาอาชีวะเจตสิก คือความเป็นอยู่ชอบ การเลี้ยงชีพชอบ ประกอบอาชีพที่สุจริต เว้นจากทุจริตทั้งเจ็ดคือ เว้นกายทุจริตสามและเว้นวจีทุจริตสี่ที่เกี่ยวกับอาชีพนะคะ ในเรื่องของสัมมาอาชีวะนั้นมีอยู่สองประการ คือ หนึ่ง วิริยะสัมมาอาชีวะ ได้แก่ความเพียรในการทำงานหาเลี้ยงชีพโดยชอบธรรม สอง วิรติสัมมาอาชีวะ ได้แก่การงดเว้นจากกายทุจริตสาม วจีทุจริตสี่ที่เกี่ยวแก่อาชีพ สรุปได้ว่า วิรติเว้นขาดจากกายทุจริตสามและวจีทุจริตสี่มีการเบือนหน้าจากกายทุจริตสามและวจีทุจริตสี่เป็นกิจ มีการไม่ทำทุจริตเป็นผลปรากฏ และที่สำคัญก็คือมีคุณธรรมคือศรัทธา หิริ โอตตัปปะ และความปรารถนาน้อยเป็นต้น เป็นเหตุไกลค่ะ ฟังแล้วจึงไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ ถ้าไม่มีการฝึกฝนในส่วนของกุศลทั้งหลายนั้น จึงเป็นเรื่องที่ต้องอาศัยการฝึกการปรุงแต่ง โดยอาศัยศรัทธาเป็นพื้นฐานที่จะก้าวมาสู่การประกอบสุจริตกรรมทั้งหลายค่ะ ในหัวข้อต่อมาคืออัปปมัญญาเจตสิกนะคะ ซึ่งมีอยู่สองดวง เราก็ค่อนข้างคุ้นชินในชีวิตใช่ไหมคะ ในข้อที่หนึ่งคือกรุณา ในข้อที่สองคือมุทิตา ในเรื่องของกรุณานั้น มีทุกขิตสัตว์คือสัตว์ที่มีทุกข์เป็นอารมณ์ ส่วนมุทิตานั้นมีสุขิตสัตว์คือสัตว์ที่มีสุขเป็นอารมณ์ ในธรรมะที่สงสารบุคคลอื่น คือปรารถนาที่จะปลดเปลื้องทุกข์ของบุคคลอื่นนั้น ตอบได้ใช่ไหมคะ ว่าคือกรุณา และอีกลักษณะหนึ่งคือ ธรรมชาติที่ทำให้หทัยของคนดีหวั่นไหวในเมื่อสัตว์อื่นได้รับทุกข์ คือ กรุณาอีกลักษณะหนึ่งคือธรรมชาติที่คำนึงถึงความสุขคือความสบายของสัตว์อื่นด้วยนะคะนั้นก็เป็นความกรุณาด้วยค่ะส่วนมุทิตาเจตสิกนั้นคือพลอยยินดีด้วยในเมื่อรู้ว่าเขามีความสุขมีความยินดีต่อสัตว์ที่ได้สุขด้วยเหตุนี้กิจของมุทิตาคือมีการไม่อิจฉาริษยาค่ะปรารถนาแต่เพียงให้ผู้อื่นได้เจริญเป็นผลธรรมะที่มาโดดเดี่ยวตัวสุดท้ายค่ะคือปัญญาเจตสิกมีลักษณะคือความรู้ในเหตุผลแห่งความจริงของสภาวธรรมและทำลายความเห็นผิดหรือเป็นเจตสิกที่มีความรู้เป็นใหญ่ปกครองซึ่งสหชาตธรรมทั้งปวงเป็นใหญ่ในการรู้ต่างๆ ตามความเป็นจริงปัญญินทรีย์ก็คืออโมหะหรือปัญญาหรือญาณค่ะปัญญามีการกำจัดความมืดมนอนธการคือโมหะอันปกปิดมิให้เห็นสภาวธรรมตามความเป็นจริงเป็นกิจส่วนถ้าในอรรถกถาและฎีกานั้นกล่าวเพิ่มเติมว่ามีการประกาศความจริงเป็นกิจมีการประกาศปรมัตถธรรมเป็นกิจมีการยังอริยสัจสี่ให้แจ่มแจ้งเป็นกิจ มีความไม่หลงเป็นผลปรากฏมีสมาธิเป็นเหตุใกล้ ด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่ออนุปาทาปรินิพพานด้วยสัจจะวาจานี้หม่อมฉันทั้งหลายเชื่อมั่นว่าจะเป็นปัจจัยในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้นเพื่ออนุปาทาปรินิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะกราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูงกราบสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะค่ะ